สืบเสาะอิสระเรื่อง เกล็ดหิมะนมสด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนชุมชนบ้านกุดเป่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่
ที่มาของกิจกรรมสืบเสาะอิสระ
ร้อนทำไมวันนี้ร้อนจัง
ใช่ใช่เราก็
ใช่ เราก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกัน
อยากกินอะไรเย็นๆสดชื่นสดชื่นเหมือนสลับปี้จัง
ถ้าเราได้กินก็คงจะดีนะ แต่เราไม่มีเครื่องทำเหมือนเซเว่นคงไม่ได้กินหรอก
เพื่อนๆเราเคยเห็นพวกพี่ๆป ห้าเขาทำกันนะ
ใช่ใช่เราเคยเห็นพี่หงพี่กรณ์ทำ
งั้นเราไปถามพี่ๆกันดีไหม
ดี
ดีสิ
ดี
ดี
ดีสิไป
สิ ไป
กันเล
กันเลย
ย
ประสงค์ของกิจกรรม เพื่อศึกษาการเปลี่ยนสถานะของวัสดุเมื่อเพิ่มหรือลดความร้อนให้วัสดุ คำถามที่ต้องการสืบเสาะ เปลี่ยนนมให้เป็นเกล็ดน้ำแข็งได้อย่างไร ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ นักเรียนได้ศึกษาสำรวจและสอบถามผู้มีความรู้และประสบการณ์ภายในโรงเรียน ตลอดจนที่บ้านก่อนจะนำผลมาแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดเห็นและข้อสันนิษฐาน นักเรียนร่วมกันสะท้อนความรู้และประสบการณ์เดิมของนักเรียน ในประเด็นหัวข้อที่นักเรียนเลือก การเปลี่ยนนมให้กลายเป็นเกล็ดหิมะหรือเกล็ดนมสด เพื่อนำไปสู่การตั้งสมมติฐาน ข้อสันนิษฐาน ถ้าอุณหภูมิมีผลต่อการเปลี่ยนสถานะ ดังนั้นนมที่เป็นของเหลวจะสามารถเป็นของแข็งได้เมื่อลดความร้อน ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง นม สอง น้ำแข็ง สาม เกลือ สี่ โหล ห้า นาฬิกา วิธีการทำ หนึ่ง บรรจุเกลือ น้ำแข็ง และนมลงในโหล สอง เขย่าต่อเนื่องจับเวลา สาม และ ห้า นาที สาม สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น สี่ บันทึกผล ขั้นที่ สี่ สังเกตและการบรรยาย จากการทำกิจกรรม เกล็ดหิมะนมสด สังเกตได้ว่าเมื่อลดความร้อนหรือทำให้เย็นลงในแก่นม จนถึงระดับหนึ่งนมจะเกิดการเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็ง และมีเกล็ดน้ำแข็งข้างๆโหล แสดงว่าการลดความร้อนหรือทำให้เย็นลงมีผลต่อการเปลี่ยนสถานะของนม ที่ ห้า บันทึกข้อมูล จากการทำกิจกรรมเกล็ดหิมะนมสด พบว่าเมื่อลดความร้อนให้แก่นม จนถึงระดับหนึ่ง นมจะเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงจากของเหลวเป็นของแข็ง และบริเวณข้างๆโหล มีเกล็ดน้ำแข็งเกิดขึ้น แสดงว่าการลดความร้อนมีผลต่อการเปลี่ยนสถานะของนม ที่ หก สรุปและอภิปรายผล จากการทดลองเกล็ดหิมะนมสด สรุปได้ว่าเมื่อลดความร้อนหรือทำให้เย็นลงแก่นม จนถึงระดับหนึ่ง นมจะเกิดการเปลี่ยนสถานะได้ แสดงว่าการลดความร้อนหรือทำให้เย็นลง มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสสารได้